หลังจากการแข่งขันไทยแลนด์ลีกในฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ได้จบลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ออนอุมาสิทธิรักษ์ก็ได้ส่งไม้ต่อให้กับศิษย์รักอย่างออมสินศศิภาพรให้ไปลุยลีกเวียดนามณเวลานี้แล้วค่ะหลังจากที่จบไทยแลนด์ลีกนะคะ เราจะเห็นภาพอันน่ารักระหว่างพี่ออนอุมากับน้องออมสินกอดกัน น่าจะเป็นการร่ำลากันนั่นแหละค่ะ เพื่อจะไปลุยต่อในลีกเวียดนาม ไปเพิ่มประสบการณ์ไปสร้างประสบการณ์ให้กับออมสินศศิภาพร เพราะต้องบอกว่าออมสินไม่ได้เล่นลีกไหนเลยนะคะ ประเดิมลีกต่างประเทศลีกแรก นั่นก็คือลีกเวียดนามค่ะ โดยในปีนี้พี่ออนอุมาสิทธิรักษ์ไม่ได้ไปลุยลีกของเวียดนามนะคะ ส่งศิษย์รักอย่างออมสินศศิภาพรไปสังกัดสโมสรไทยบินค่ะ ซึ่งพี่ออนอุมาก็เคยอยู่ในสังกัดนี้มาก่อนแล้วนะคะ และทุกคนรู้ไหมคะ หลังจบไทยแลนด์ลีกปุ๊บออมสินศศิภาพรบินไปเวียดนามทันที และเมื่อวานวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ออมสินศศิภาพรได้ลงเล่นให้กับสโมสรไทยบินเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และได้คว้าชัยชนะเป็นนัดแรกให้กับตัวเธอมาได้ สามต่อศูนย์ เซตเลยค่ะ มันมาก ผู้ชมในสนามเวียดนามนี่คือ คือฮือฮาไปกับลูกตบของออมสินมากๆเลยนะคะ แฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยก็รู้ฝีมือรู้ฝ่ามือของออมสินแล้วนะคะ ตบทีไรไม่ว่าตบลูกไหนก็เป็นแต้ม แรงตบของเธอค่อนข้างโหดจริงๆ โอ้โค้ชไทยบินนะคะ ถึงขั้นปรบมือยกมือให้กับออมสินศศิภาพรเลยค่ะ ทุกคนตบทุกลูกเป็นแต้มทุกลูก พอไปเสิร์ฟเสิร์ฟเอสไปอีก คือโอ้โห แฟนในสนามวอลเลย์บอลนะคะ แฟนเวียดนาม คือตกใจเลยค่ะ มีเสียงแบบฮือฮากันเลยอะขนาดแอดดูนะคะ แอดยังรู้สึกว่า เฮ้ย ฝีมือของออมสินศศิภาพร มันมันเป็นระดับที่ มากมากกว่านิดนึงอะเออ คือพอตบปุ๊บมันมันเป็นแต้มหมดเลยอะมันแทบจะเป็นแต้มทุกลูกเลยทุกคน เหมือนถ้ามองตรงๆแล้วนะคะ ออมสินศศิภาพรค่อนข้างที่จะ เริ่มแบบเก่งประสบการณ์และในด้านลูกตบต่างๆที่เธอได้สะสมมาในไทยแลนด์ลีกใน VNL ในชิงแชมป์โลกอย่างเงี้ย เมื่อไปอยู่ในสนามเวียดนามทำให้ออมสินศศิภาพรค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากๆ เหมือนพี่ออนอุมาสิทธิรักษ์เลย ออมสินศศิภาพรอยู่สโมสรเดียวกับน้องวริศลานะคะ ก็คือทั้งสองคนนี้ทั้งออมสินและน้องวริศลานะคะ ถูกไทยบินคว้าตัวไปทั้งคู่นะคะ อยู่สโมสรนี้ด้วยกันเลย รวมไปถึงนะคะ วิภาวีสีทองก็ได้ถึงเวียดนามเป็นที่ เรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมลงแข่งเลยทันทีนะคะ เดี๋ยวแอดจะแปะตารางการแข่งขันไว้นะคะ ทุกคนเนี่ยเดี๋ยวจะจบคลิปจะแปะตารางการแข่งขันไว้แล้ว และจะแปะช่องทางการถ่ายทอดสดลีกเวียดนามให้ทุกคนดูด้วยนะคะ ลีกเวียดนามต้องบอกว่าเปิดกว้างพอสมควรในการที่ถ่ายทอดสดลีกของตนเองนะคะ ให้ทุกคนดูผ่านได้เลยทั่วโลกทั่วประเทศ เดี๋ยวจะแปะย้อนหลังไว้ด้วยนะคะ ของนัดออมสินศศิภาพรเมื่อวานนี้โอ้โหต้องบอกว่าสุดยอด มันจริงๆ คือถ้าถามว่าเหนื่อยไหมแอดว่า ออมสินศศิภาพรกับมดวิภาวีน่าจะเหนื่อยมากๆนะคะ เพราะว่าแข่งไทยแลนด์ลีกก็คือเต็ม steam และไปลุยเวียดนามต่อเลยทันทีก็เต็ม steam หลังจากนั้นต้องกลับมาแข่งชิงแชมป์สโมสรอีกนะคะ Diamond Food รับหน้าที่ไปแข่งนะคะ ที่เวียดนามอีกเหมือนกันเนี่ยแหละ ก็คือร่างกายของออมสินกับมดวิภาวีน่าจะเต็มที่เลยค่ะในฤดูกาลนี้ แต่อย่างที่บอกมันเป็นการ เก็บประสบการณ์ล้วนๆเลยนะคะ ไปเพื่อเอาความเก่งกล้ากลับมา ไปเพื่อได้เจออะไรใหม่ๆ เจอโลกกว้างขึ้น ยังไงก็มีข้อดีค่ะ โอ้โห ยังไงก็อย่าลืมชมออมสินศศิภาพรนะคะ ในการลุยลีกเวียดนามต้องบอกว่ามันจริงๆค่ะทุกคน แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามก็คือยกย่องฮือฮากับออมสินศศิภาพรมากๆ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้นะคะ ใครได้ดูบ้างคะ แมตช์ที่ออมสินศศิภาพรลง โอ้โห มันไหมคะ เล่าสู่กันฟังกันได้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแตงรูปหัวใจหรือกดขอบคุณใต้คลิป เพื่อสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้แอดนะคะ และถ้ามีอะไรคืบหน้าแอดจะรีบนำมาเล่าให้ทุกคนทราบค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการลุยลีกต่างประเทศด้วยค่ะ